ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศของ การแข่งขันฟุตบอลที4ในกลุ่มภาคกลางตะวันตก เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไอ้ค้างคาวมหาการ แววอดีตตำนานลูกหนังของสโมสรตำรวจผู้มอบความสุขให้กับพวกเราชาวกาญจนบุรี ชนะรอเลยต่อครับ
นี่ครับหลังจากที่คะแนนตามแรกอัสสัมชัญไปเลยฮะ
แต่ถ้าบีดิวชนะ ขี้คอเลยครับวันนี้ฮะ
ในเลขที่ 3นี่ครับเลขที่3
เป็นเจ้าบ้าน
3มาได้เราเล่นในบ้านหมดเลยแล้วนะครับนี่ครับ
ขอเสียงปรบมือกำลังใจให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับท่านผู้ชมครับส่ง
ประตูขึ้นนำครับมาอีกแล้วครับไอ้ซ้ายตีระเบิดครับบักจอย
ดูจากจ่าจ้อยครับณัฐพลจ้อยเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด 1-0 ครับ
โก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 ประตูที่2มาแล้วครับพี่น้องครับไปดูโรยกันต่อไป
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับนำ BTU ส.บุญมีฤทธิ์ยูไนเต็ด2-0ครับ
ตัวที่3ของสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำ3-0ครับจากอีแบ็คขวาจอมโหของเราครับ
ท่านผู้ชมครับครึ่งเวลาแรกนะครับ45 นาทีผ่านครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นนำ BDU ส.บุญมีฤทธิ์ด้วยสกอร์ 3-0 ครับเราคลายอริยบทนะฮะเราผ่อนคลายอริยบทเรา
คู่หูมหาภัยในแดนหน้าครับเตะผิวเสียของเราหมายเลข10ตะของเจ้า ประตูตีกันแตกของสโมสร BTU นักเตะหมายเลข 21 ครับทางด้านของณัฐวุฒิปานทิพย์ครับ1-4ครับ เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับครึ่งเวลาหลังอีก45 นาทีกับผลงานของสโมสร
ให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับสภาพดินฟ้าอากาศน่าจะ สองทุ่มสิบห้ น่ากระหน่ำตามที่ขอไว้นะฮะตอนวันนี้ผมปีเตอร์วุฒิครับตามที่พิธีกรร่วมกับน้องชายครับต่อตั้มนะครับผิดพลาดพลั้งไปกราบขออภัยแมตช์ต่อไปสนามกีบบัวขอต้อนรับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ